ทำไมผมจะกล้าพูดคำนี้นะก็คนที่มาจากประชาธิปไตยเนี่ยนะเราอุตส่าห์ไปเลือกตั้งเสียเงินไปนะหกพันล้านนะเสียเวลาเหนื่อยกันอะไรกันเนี่ยนะไปฟังปราศัยร้อยก็ร้อยเนี่ยเขาลงคะแนนรวบรวมเสียงบริหารประเทศเกินครึ่งตั้งเบิกบานคุณยังจะไม่ไม่โหวตให้เขาอะ แล้วเวลาประยุทธ์รวมรวมได้แค่ สองร้อยห้าสิบเกินแค่สามเสียงสองเสียงคุณโหวตกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนี่เขาเกินตั้งเป็นสามร้อยอ่ะคุณบอกคุณจะไม่ให้เป็นอ่ะคนเข้ามาจากประชาชน แล้วเขาก็เป็นเสียงข้างมากคุณมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลนอกจากไม่ใช่พวกกูเขาแก้หรือยังเล่าเขาก็ยังไม่ได้แก้อย่าทำตัวเป็นทรราชเลยไหนๆคุณคุยกับผมแล้วนะ อืมนะคุณจะจงรักภักดีไปถึงขนาดไหนนี่ ประชาชนเนี่ยเขาอยากได้คนของเขาเป็น แต่คุณก็อยากจะอุ้มคนของคุณไว้ตั้งแต่แพ้เลือกตั้งราบคาบไปแล้ว หงอยจ่อยอยู่ก็ไม่เห็นเลยนะยังจะจะคิดอุ้มเลยนี่ ลงมาจากนั่งร้านแล้วเถอะนี่นี่ประชาชนจะได้สรรเสริญคุณเป็นนะนะนี่ เขาก็ อิจฉาละอะไรก็คุณมามากแล้วแล้วถึงวันนี้เนี่ย คุณยังจะให้เขาสาปแช่งคุณอีกเหรอ